อเราลูโฟนอีกแล้วเราลูไหลเราู่หน้าเนาะเราดูที่ดินจุดปีนขึ้นฝาได้ตอนนี้นะดินขึ้นฝาเป็นการไท้หน้านสมัยกนแม่นขาดบ่ไหลคั่วกับ,บกุ่น,น,น,ข,นข,ข้นกับควย่บบยขาดบ่ไหลจักนั่นจักแนวเนาะขาดค้นกับบะไหลขาดคว่ยกับโเวีแห้งดึงไถมาซินะเรื่องเมื่อกระห่าลายสื่อแป้งเองสางเองขึ้นมาเป็นคาดเป็นไท้สางเองห้าดได้ไปสื่อกันเลย ค้อยต้องมีประจําอยู่เงื่อนละสองสามโต๊ะพลเรกการดาพละทีน่น่าหลายค้อยฝึกค้อยไถายนาโอ้ค้อยเป็นยือกติเก่าว์ข้ยไถนาแล้วขาดนาแล้วยิ่งเอาไปวัดแขนเอาไปสู้แขนบอกสู้ควันท่ันบอกหันน้าอันนี้เป็นการสมัยตะเก่าสมัยตะเก่าว์กับขัดไปไปลำหน้านี่ไปลำหน้านี่โบเมนจางกันยังแไปร่ำหน้าก็คือไปสวยแห้งกันเงือนนันเอ็ดกันไปละสองคนเพือนกันเอ็ดตัวมาละสามคน อิจขัดก่อข้าเรื่นมาแลกเปลี่ยนให้งานเข้าช่วยหนึ่งว่างเงินอิจขักเลยไปลำหน้าไปละลายคนจัดแขงเข้าช่วยฟันกินฟันกินมัดขาหยัดขนมไขตม่ต้มไก่หยัดสือมัดกะเวลาเขาลำหน้าไปจับถึงตุ๋มไข่ต้มก็กินไข่ต้มเนาจับถึง ไข่แล้วก็กินไข่บบ้างบางเฮือนก็มีเหล่าขาวเหล่าขาวเหล่าขาวใส่ทงย่างนอกไปก็คักอีกม้วนลำหน้าของผู้บ่าวผู้เสดผู้สาวลงไห้ลงหน้าคุณเออไปน่ำหน้าเฮือนนั่นหนึ่งเยสิโอ้ยจังเป็นม้มวนเกี่ยมอนะไรเกียเ่ยมเกียเเ่ยมแนวสหยอกเลี่ยมนะละลายเนี่ยนี่ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้สาวเรกไปล่ำหน้าแต่กี้มันม้วนเลยมันล้ายคนฮ่าแนวหย,ยอกง่ายเร็วแล้วก,กับพวกผูบ้บือก็คลักเองเลิ มาในยุคปัจจุบัน5เมลการเวลาเปลี่ยนสภาพการบ้านเมืองเปลี่ยนจากคนที่เคยเอาควายไทยหน้าเปลี่ยนมาเป็นควายเล็กลดแตนนะคนก็นคือก,กันจากนิดคน3-40คนลํำหน้าให้เรียกกันเลือกหาคนในไทยเงินตัวเองมาเปลี่ยนเนาะเว้าวกับว่าแล้วก็ไปเปลี่ยนตามเป็นสภาพบ้านเมืองเนาะเพื่อให้ตัวเองรุดผลจากการทีวันช่วยเลือกกันหลา ก็เป็นการที่ว่าซวยเกลือเรือโดยเงินเนาะข่อยสิไปน้ำหน้าเงินเจา้ากลายให้ทาให้งานข่อยนะบว่าเรื่องการเอ,อรรรรื้อเฟื้อเพื่อเพลคือแต่เก่ามันบมีแหลมทุกสิ่งทุกอย่างก็คือทุตแท่เนาะแม่นแต่แม่นแต่กั้นบานปุยนะคะรับเลื่อมีจะสื่อโดนคนใะดโดนเครื่องบินบ่นมองบวานปุยเนาะเฮากัดจักกแท่น้นาะฟูมีกับใสคือเก่าเนาะแต่บางเคีดก็ยังเป็นตะเก่าอย่างใสให้งานข่อยอยู่แต่ส่วนหลายใน หรือประเทศกลางเคียงหรือในประเทศเท่านี้ะนะคนายขาวโเฮิดแหลวเพราะว่าเวลาเปลี่ยนบานเรื่องเปลี่ยนการพัฒนามันเปลี่ยนผู้ไร้คมุ่งไปเงินหาแต่เงินเขียยเอ็ดเขียวแหลวเขียวเอ็ดเขี่ยไปเขียวไปหาเงินกันช่วยเหลือเออเฟือประเทศนี้ไม่นิ่งไม่หน่อยกันทาว่าผู้ได้บุญมีกำลังทรัพย์แต่เฮ็ดคือเกาแต่กินเวลาล้นอยากเคยเฮ็ด อาทิตหนึ่งสองทิตย์ฟาดเอ้ยงามหนึ่งเป็นเลื่อนกับบ่อล้วยหิดให้ห็ดนาเนาะอันนี้แล้วเพื่อความยู่รดของชิวิเราต้องพัฒนาไปตามเฟิ่นตามการเวลาถ้าเขาซ้ำอยู่วันเก่าหากับทันเฟิ่นบางอันหากับลาเปลี่ยนบางอันเหากับเอาบนเก่าาะว่าการเปลี่ยนแป้งมืดบางอันกี่อยู่บางอันกับอรีเหาก็เปลี่ยนแปลงบางอันที่ดีขึ้นบางอันที่ยังคงใสอยู่หากใสคือเก่าเด้อ